สวัสดีจ้า คนวันจันทร์ดวงรายสัปดาห์ หนึ่งถึงแปด มีนาคม หกเจ็ด ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์จ้า ขี้งกขี้เหนียวกันหน่อยนะจ้า ทำอะไรช่วงนี้ต้องงกเงินต้องประหยัดเงินนะ สี่เหรียญ หกไม้เท้าและ The Tower ทำไมถึงต้องบอกอาจารย์ทำไมต้องงกเงินล่ะ ดูรายจ่ายดิ รายจ่ายปุบปับฉับพลันเข้ามากระทันหันแบบนี้ไม่งกเงินแล้วจะเอาเงินไหนใช้ไหนจ่ายละจ๊ะ ประหยัดมัธยัสถ์อดออม ขี้งกขี้เหนียว เห็นแก่ตัวแล้วก็เห็นแก่เงิน อย่าหน้าใหญ่ อย่าใจกว้าง อย่าใจดี สัปดาห์นี้จะมีรายจ่ายเข้ามาปุบปับฉับพลัน ซ่อมรถ ซ่อมบ้าน หลอดไฟ อุปกรณ์ไฟฟ้า คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก มือถือ จะมีรายจ่ายที่ไม่ได้ตั้งใจจะจ่ายอยู่ดีๆ ก็ต้องจ่ายต้องเสียต้องซ่อม ดูบิล <coughs> ดูท้ายเลขบิล ดูท้ายเลขใบเสร็จ หรือเลขรถเลขบ้านของเสียของซ่อม อาจจะได้โชคได้ลาภ แต่เก็บเงินให้อยู่หน่อยนะช่วงนี้ การงานอยู่ตรงไหนแล้วไม่มีความสุขใครที่เห็นแก่ตัว ใครที่อยู่ด้วยแล้วไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่องค์กรไหนที่มันจ้างเราคุ้มเกินแล้วงานเนี่ยโอ้โหเยอะแต่เงินน้อยเนี่ยอย่าอดทน ความหมายของการอย่าอดทนหมายความว่า ถ้าเรามีศักยภาพเรามีความสามารถหนทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนน่ะอยู่ไม่ถูกที่อีกสิบปีก็ไม่เจริญก้าวหน้าแต่ The Tower แบบเนี้ยมันเป็นไพ่เดินทางมันเป็นไพ่เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางการเปลี่ยนแปลงต้องเตือน มันจะเดินทางปุบปับ บางคนตัดสินใจลาออกกระทันหัน บางคนมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งวุ่นวายทำให้ต้องลาออกระวังอารมณ์ตัวเองให้ดีแต่ถ้าใครวางแผนจะเปลี่ยนงานย้ายงานอยู่แล้วได้นะจำคำหนึ่งนะคนวันจันทร์อะไรที่มันถูกที่เราจะมีความสุขเราจะมีความเจริญก้าวหน้าแต่ถ้าอยู่ไม่ถูกที่ทำดีให้ตายตำแหน่งก็ไม่เลื่อนขึ้นสักทีเงินเดือนก็ไม่ปรับขึ้นให้สุดท้ายอารมณ์เสียหงุดหงิดบางองค์กรระวังถูกเลิกจ้างด้วยนะดูดีๆไม่รู้ว่าองค์กรที่คุณทำอยู่มีความมั่นคงไหมส่วนเรื่องของ <coughs> กิจการร้านค้าช่วงนี้รายจ่ายจุกจิกเยอะบริหารการเงินดีๆแล้วพยายามรักษาเครดิตรักษาคุณภาพนะแล้วลูกค้าเก่าๆจะกลับมาในเรื่องของความรัก ไพ่ขึ้นแบบเนี้ยก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีนะ บ้านแตก คนมีคู่ระวังเรื่องของอารมณ์อย่าหึงหวงอย่าระวังระแวงอย่างงี่เง่าอย่าเอาแต่ใจสุดท้ายเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่บางคนเลิกกันปุบปับต้องระวังให้ดีส่วนคนโสด ใจเย็นๆจะมีคนเข้ามาแบบสายฟ้าแลบจะมีคนเข้ามาแบบงงๆแต่ไม่ต้องรีบร้อนด่วนสรุปให้เวลาและการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์สำหรับคนวันจันทร์ไพ่การเงินก็ยังเสียอยู่ไพ่ความรักไพ่มิตรภาพความสัมพันธ์ยังมีเรื่องของการแตกหักอยู่อาจารย์ก็ต้อง ยังแนะนำเหมือนเดิม คือพญานาค สัญลักษณ์ของงูกินหาง การรักใคร่กลมเกลียว นาคสองตัวเกี้ยวกันกอดรัดกันนะ สำหรับคนที่มีปัญหาระหองระแหงกับเพื่อนร่วมงานกับคนในบ้าน กับคนรักกับแฟนจับเจ้านายกับลูกน้อง แนะนำค่ะ พญานาคพร้อมถุงกำมะหยี่ชุดละสองร้อยสามสิบเก้าบาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทาง แต่ถ้าใครอยากจะเสริมนะเมตตา อาจารย์มีสีผึ้ง สีผึ้งอย่างเดียว หนึ่งเก้าเก้า แต่ถ้าจะเอาครบเซต สองอย่าง สามอย่าง อาจารย์แถมฟรีผ้ายันพ่อปู่ศรีสุโธนะ หมดหนี้ สี่ชิ้น สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท พญานาค ช่วยเรื่องของการเงิน เพราะช่วงนี้ต้องประหยัดต้องเก็บเงินใครที่เก็บเงินไม่อยู่บูชาหน้าเกี้ยวหน้ากระบาดจะดีมากนะ สนใจก็ทักแชทมาสุขภาพ ระวังเคราะห์ เจ็บเนื้อเจ็บตัว ความร้อนของร้อนของมีคม เพราะฉะนั้นมันจะมีอุบัติเหตุปุบปับฉับพลันดวงเสียเลือดเสียเนื้อ ทำบุญที่เกี่ยวกับโลงศพ ทำบุญที่เกี่ยวกับคนตาย บริจาคเลือดบริจาคโลหิต หรือทำหน้าทำศัลยกรรมแก้เคล็ดเสริมดวงแล้วจะดี ฝากพญานาคไว้ด้วยนะคะ ฝากสีผึ้งไว้ด้วยนะ เป็นที่พึ่งทางใจ พกติดตัวไว้อุ่นใจกว่า โดยเฉพาะช่วงนี้ ย้ำเรื่องของปัญหาความขัดแย้งและอารมณ์นะ สวัสดีจ้า